แสงแห่งธรรมส่องสว่างถึงแดนอาทิตย์อุทัย ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ พิธีเปิดวัดพระธรรมกายนางาโน่แห่งใหม่ ประเทศญี่ปุ่น วันเสาร์ที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2568 โอกาสพิเศษครั้งสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่ชาวท้องถิ่นและผู้มีจิตศรัทธาทั่วโลก ขอเชิญร่วมตักบาตรถวายมหาสังฆทาน 13 วัด ศูนย์สาขาประเทศญี่ปุ่น ทอดผ้าป่าบูชาธรรม 81 ปีหลวงพ่อธรรมชโย และร่วมเป็นประจักษ์พยานในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ประดิษฐานดวงแก้วณห้องปฏิบัติธรรมวัดพระธรรมกายนางาโน่ สามารถร่วมบุญได้ที่เลขบัญชี 175150237 7 ธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชี พระพงษ์อนันต์ วิเศษจอมเขา เจ้าอาวาส สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID BOWRCT 2539 และ Facebook วัดพระธรรมกายนางาโน่ ประเทศญี่ปุ่น มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่ดินแดนอาทิตย์อุทัย ขยายธรรมะให้สว่างไสวสู่กลางใจชาวญี่ปุ่นด้วยกันนะครับ